หอมมากเลยอ่ะ
โอ้ย
อืม โอเค
สวัสดีค่ะ วันนี้หมีเป็ดรีวิว ชาบูร้าน Kagonoya ชุดอิ่มสุดคุ้ม 699 เท่านั้นได้เนื้อ 15 ถาด พร้อมน้ำซุปอีก 2 ลิตรใหญ่ๆ วันนี้เราจะกินแบบซุกี้ยากิญี่ปุ่น เราจะผัดหัวหอมก่อน แล้วก็พิเศษตรงมี option ที่เป็นปิ้งย่างก็ได้ ชาบูก็ได้ เนื้อเยอะมากๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4เฮ้ย มันไหม้ มันไหม้อะแก
ไม่คืออะไร
ปิดยังไงอะนี่ปิดหรือเปิดเนี่ย ส่วนอันนี้ก็คือเซตผัก เอาล่ะ เราจะผัดหัวหอมก่อนนะครับท่านผู้ชม เพื่อให้ได้ feel ซุกี้สไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆ อุ๊ย จริงๆเขาต้องผัดไอ้นี่ก่อนเนอะ มันหมูเนอะ ไม่เป็นไร
เรากินแบบคลีนคลีน
<laughs> clean ด้วยเบคอน เดี๋ยวเราจะเอาเบคอนลงที่เตาปิ้งย่าง เอาเบคอนลงเตาปิ้งย่างก่อน ระหว่างที่รอหัวหอมสุก ว้าว อู้ ด้วยความที่เขาเป็นเนื้อชาบู มันจะมีความบาง แล้วยิ่งเป็นเบคอนเนี่ย พอเอาลงไปย่างอ่ะ มันจะบางแบบกรอบมาก นี่คือน้ำจิ้มครับ อันนี้เป็นพอนสึ ว้าว นี่คือพอนสึ
อืมมันเป็นวิดีโอนะ
ครับ พอนสึ แล้วก็จิ้มลงไป ใช้เบคอนจิ้มลงไป
อืม
กินแล้วนะ ร้อนปะ อันนี้เราจะเอาเบคอนลงไปผัดกับหัวหอมด้วย โห เส้นยาวมากอะ โอ้
ว้าวหอมสุด
หัวหอมสุกดีแล้วเราจะ เทน้ำซุปชาบูลงไป
ๆอืม
โอ้ เนื้อนะคะ
โอ้ยน่ากินอ่ะ
ให้ดู โอ
โอ้้ น่ากินมาก ร้อนไหม
นี่พอไหม เนื้อดีมากคุณ
โอเค
กิน อืม พอเอาเนื้อไปทำเป็นชาบูอ่ะความนุ่มมันแบบแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยชาบูคือนุ่มฟินละลายมันเป็นเนื้อที่เหมาะสำหรับจะกินกับชาบูอ่ะถ้าคนชอบเนื้อสามารถสั่งเนื้อฟินๆได้15ถาดเต็มๆเลยต่อไปอาคุโรบุตะลงไปชาบู โห สุกแล้ว คุโรบุตะก็ต้องกินกับน้ำจิ้มงานะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อืมโอเค
อืม อืม
Oh yeah. Oh yeah.
อู้ อู้ ทัง กันค่ะ หมูสับเขาก็โอเคนะเขาจะมีต้นหอมหมักใส่ไปด้วยคล้ายๆกับไส้เกี๊ยวซ่าสรุปคือเตาย่างเป็นหมันเว้ย
อืม
เราทดลองแล้วเนี่ย ชาบูฟินสุดฟินมากแล้วถ้าเกิดเราไม่ได้เอาเนื้อย่างลงเตาย่างมันก็จะไหม้อ่ะ
จริงๆกินสามคนก็ได้นะ
ใช่
ถ้าเกิดไม่ได้คิดว่าจะอัดให้มันคุ้ม
3 คนกำลังดีอ๋อ
ให้มันแบบจุกอะไรอย่างเงี้ยสามคนน่ะกำลังดี
เราจำได้รอบแรกอะเรากิน2คนแล้วมันเหลือ เราเก็บไว้กินอีกมื้อนึงได้แต่ว่าถ้าเซตเนี้ยเอาให้ดีประมาณ
อืม
3-4 คน
สรุปไหมว่าเราชอบไม่ชอบอะไร
สรุปว่า เราชอบมากอะ
ถูก
มีอะไรที่แกไม่ชอบด้วยเหรอ
ไม่มี
<laughs> ไม่มี ไปละไปกินต่อ happy มาก สำหรับวันนี้หมีเป็ดต้องลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชมสิ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาเล่าสรุปรสชาติให้ฟังอีกทีของ Kagonoya นะ เพราะว่าเมื่อกี้คือกินแบบ ไม่มีสติจะเล่าเลย ชุดที่กินวันนี้ก็คือชุดอิ่มคุ้ม 699 อ๋อ มันจะมีบวกนิดนึง ถ้าเน็ตแล้วเนี่ยก็คือ 748 เน็ต ได้เนื้อ 1 กิโลในราคา 748 เน็ต เนื้อที่เราชอบที่สุดเป็นเอกฉันท์ก็คือแองกัสออสเตรเลีย แล้วนอกนั้นก็จะมีเนื้อติดมัน US คุโรบุตะ สันคอหมูเบคอน ส่วนเมนูข้าวและเส้นเนี่ย เราสั่งอุด้งกับราเมงมา ที่อร่อยก็คืออุด้ง ราเมงจะเป็นเส้นค่อนข้างนุ่ม เกือบจะเละได้ถ้าต้มนานๆเนาะ น้ำซุปที่เราสั่งมาก็คือน้ำซุปสุกี้ยากิ น้ำซุปดำ ชุดน้ำจิ้มมันจะเป็นชุดพอนสึบวกกับงาคั่ว ถ้ากินพอนสึเพียวๆเลยอ่ะ มันจะ เค็มไปทางเดียว แต่ว่าถ้ามีงาด้วยมันจะมีความมันๆหวานๆหอมๆ ถ้าจะสั่งอย่างอื่นเพิ่มเติมก็ได้ เขาจะมีราคาแยกไว้ให้อย่างเช่น อยากสั่งเบคอนเพิ่มก็ 50 บาท แองกัสออสเตรเลียเพิ่มก็ 64 บาท กินไปสักพักแล้วมันจะเริ่มเค็ม ก็คือให้เติมน้ำเปล่าเจือจาง แล้วก็ รสชาติมันจะไปทางเค็มหวานเค็มหวานเรื่อยๆ เครื่องเทศที่เป็นซองๆที่เขาให้มาเพิ่มรสชาติตัดเลี่ยนได้ พวกพริกกระเทียมหัวไชเท้าขูดผสมกระเทียมอะไรเงี้ย ไปแหละ บ๊ายบาย